กวาง AB Normal โพสต์เดือดกลางดึก สาเหตุเลิกน้ำหวานเกินจะรับไหว ทำเอาบรรดาขาเผือกตาสว่าง กวาง AB Normal โพสต์เดือดกลางดึก สาเหตุแท้จริงเลิกน้ำหวานซาซ่า ส่อจบไม่สวย เรียกว่าทำเอาช็อกวงการบันเทิงเมื่อคู่รัก นักร้อง น้ำหวานซาซ่าประกาศเลิกฟ้าผ่ากวาง AB Normal ทั้งคู่เพิ่งแต่งงานกันไปเมื่อต้นปี 2563 ปิดฉากคู่รักนักร้องหลังแต่งงานได้เพียง 3 ปี น้ำหวานซาซ่าแจ้งข่าว ลดสถานะสามีกวาง AB Normal ผ่านทางอินสตาแกรม หวานกับพี่กวางตัดสินใจร่วมกัน ลดระดับความสัมพันธ์ เหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกัน ขอบคุณค่ะ ล่าสุดนั้นกวาง AB Normal ได้โพสต์กลางดึก สาเหตุเลิกน้ำหวานเกินจะรับไหว โดยโพสต์ข้อความว่า ว่าจะเงียบแล้วนะ ว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน พอนิ่ง หวานก็เอาข่าวที่มีนักศึกษาบ้าบออะไรมาโวยกันอีก จะบอกให้ทุกคนทราบนะครับ เรื่องระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจมีมือที่สาม เรื่องทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับทางบ้านหวาน เกินจะรับไหว ถึงจุดแตกหักแล้ว ถึงจุดที่ไม่ทนอีกต่อไปแล้ว และนี่ก็คือเหตุผล ถ้าอารมณ์ดีกว่านี้ มีสติมากกว่านี้ พร้อมกว่านี้จะให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวอีกทีนะครับ พร้อมกับได้เขียนแคปชั่น ตามนั้นนะครับ อย่าเพิ่งมโนกันไปเยอะ ชีวิตคนเรามีหลายมุม